ระยะเวลา และยืดเวลามันเพื่อที่จะให้มัน smooth และราบเรียบนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆลองดู test ดูว่าการขยายของเฟรมตัวส่วนที่เราขยายนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองกด play ดูนะครับในโปรแกรม Camtasia นะครับ มันก็จะได้ ระดับหนึ่งนะครับในการซูมขยายนะครับเราก็ลองไปเช็คในการ ซูมกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม play เล่นดูนะครับ ตัวนี้ก็พอที่จะใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็มาทวนวิธีการทำย่อขยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ เราไปดูวิธีการทำต่อกันเลยนะครับ เราก็มาดูในส่วนที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เพื่อนให้เพื่อนขยับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นง่ายๆก็คือเป็นตัวของไทม์ไลน์นะครับ ให้มาอยู่ตรงส่วนที่เราต้องการที่จะ เริ่มต้นนะครับ โดยที่ว่าเราได้ตัวส่วนของ ไฟล์ก็คือไฟล์ของสกรีนนะครับ ของ Camtasia นะครับ ก็คือส่วนของตารางเนี่ยเราจะทำการขยายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเอาตัวเนี้ยให้เป็นพื้นหลัง และเราจะเอาตัวที่เรา Copy ไว้อยู่ด้านบน แล้วเราก็มาขยายกันนะครับเพื่อนๆ โดยเข้าไปไฮไลท์ที่ตัวของ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วคลิกขวา แล้วเลือก Copy ครับ จากนั้นนะครับกด Ctrl V ก็คือ paste ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วมาวางไว้ด้านบนนะครับ เมื่อวางด้านบนเราขยับตัวของ ตัวไทม์ไลน์ตัวนี้มานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะดูกรอบขอบเขตนะครับ แล้วคลิกไฮไลท์แล้วเราไปส่วนที่ ของ Toggle Crop Mode นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง มันจะครอบทั้งหมดนะครับ เราเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการขยายครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ ด้านนี้ครับ แล้วเราก็กดตัวนี้ออกครับ ตัว Toggle Crop Mode ออก เพื่อที่จะ ขยายได้ ส่วนสีฟ้าๆนั่นก็คือตัดขอบที่เราต้องการขยายนะครับ แล้วเราไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้ แล้วไปส่วนของ Visual Property ครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนกดตัวของ Add Animation ครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็ดึง ให้มัน smooth นะครับ สักระยะหนึ่งแล้วไปนี่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วเรามา ตรงนี้นะครับ มาเริ่ม มันก็จะได้ตรงนี้นะครับ เราต้องการขยายนะครับ คลิกไฮไลท์ตรงจุดที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นะครับ